ไหนๆเมื่อกี้พูดถึงเรื่องทำบุญเรื่องของการบวชไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมถ้าสมมติว่าเลือกได้พี่ได้ไปทำบุญกับหนูนี่หนูเล่นเอง
เขาอยากไปทำบุญกับแกไหม
แกอย่าทำหน้าอย่างนี้ฉันเลือกเองสมมติว่าพี่คะ
ผมเข้าใจพี่แล้วผมเข้าใจพี่
พี่เอานะ
ถึง
สมมุติว่าพี่ได้ไปทำบุญกับหนูพี่อยากจะชวนหนูไปทำบุญที่ไหนทำบุญอะไรคะ
นี่ไงทำบุญลงศพ
ทำบุญลงศพ
ทำไมต้องทำบุญลงศพ
ต่อชะตาไงใครทำบุญลงศพเนี่ยก็แบบเขาเรียกว่าพ้นเคราะห์พ้นภัย
แล้วถ้าไปทำบุญกับผมไม่อยากไปทำบุญเลยฮะ
ไม่ทำดีกว่าชีวิตสบายกว่า
แต่อนาคตเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่มาทำงานด้วย
แล้วมาเนี้ยชอบคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่ใช่ผู้หญิง
ศิลปิน
ศิลปิน
อ๋อชอบฟังเพลงร็อกและ alternative ก็คงเป็น Modern Dog Modern Dog Modern Dog
คุณชอบอะไรในตัววง Modern Dog ครับ
ก็รู้สึกว่าเราโตมากับเพลงของพี่ป๊อตครับเลยชื่นชอบ Modern Dog เป็นพิเศษเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าให้ไปทำบุญกับพี่ป๊อตจะไปทำบุญอะไรกัน
ผมขอนี่ดีกว่าไปทำบุญลงศพการทำบุญลงศพเนี่ยถือว่าได้บุญเยอะมากเลยก็ถือว่าชวนพี่ป๊อตไปทำบุญลงศพก็อาจจะได้ไปทำบุญกับไอดอลแล้วก็ได้ทำบุญในสิ่งที่ดีให้กับ
โอ
งั้นวัน้นี้คุณได้ทำบุญนะตอนนี้เลยเพราะว่าศพไร้ญาติอยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะทำเลยเย้
มีแฟนไหมฮะ
อันนี้ใช่เหรอ
เกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บ้านอยู่ไหนครับ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวแกนี่อะไรก็ไม่รู้ถามดีๆ
อ๋อถามดีๆเป็นคนทำบุญบ่อย
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยไปเวลาทำบุญเนี่ยไปทำบุญกับใครครับ
ไปกับแม่
ถามหน่อยในการทำบุญเนี่ยคุณชอบทำบุญแบบไหน
ให้ทาน
ให้ทานแบบไหนครับให้ทาน
ทานของข้าวหรือของหวาน
บริจาคสิ่งของเอางี้ดีกว่าถ้าให้คุณเลือกบริจาคอวัยวะใดก็ได้ในร่างกายคุณคุณอยากจะบริจาคอะไรครับ
หัวใจ
หัวใจ ขาดแคลนพอดีเลย
เหรอ
ครับ
ตายแล้วเหรอ
ครับผม เหมือนเลยอะเหมือนเลย
เนอะหมั่นไส้
ทำไมถึงต้องเป็นหัวใจครับ
เพราะว่าใจใช้ใจแทนกันได้ไงคะ
ไม่คือเอาจริงๆเป็นคนใจกว้างหรือเปล่า
กว้างมาก
โอ
กว้าง้แค่ไหน
ย
นับไม่ได้แน่นอน <laughs>
ตามองสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
โอ้ ใจคุณหนักกิโลอะ
ถามอะไร ง่ายอีกแล้วง่ายตลอดเลย
ทำไม ทำไม
นิดเดียวก็ตอบได้แหละ
ทำไมได้แต่ตอบทำไมไม่เข้าใจตัวเองจังเลยทำไมคำถามมันง่ายอย่างเงี้ย
นี่หามาดีแล้วเหรอ
นี่แล้วมีคำถามอะไรมาดีกว่านี้ไหมล่ะ
มีดีกว่าแน่นอน
แมงวันบินว่อนแล้วแมงมุมบินว่อนแล้ว
กินเข้าไปเลยชอบนี่
ไอ้บ้าไม่ใช่กบ เฮ้ยเหยื่อ
เฮ้ยไปเลยดีกว่าถามเลยใช้ของนี่เลยเองมา
มีคำถามไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไป เจอแล้วสาวสวยคนนี้ ตอนนี้มาอยู่อีกหนึ่งสาวสวยนะคะ ตัวเล็กน่ารักกระทันรัดจริงๆ อันนี้ก็อยากอุ้มใช่ไหมน่ะน่ะแน่พูดแทงใจดำไม่ต้องมาทำหน้า <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไป สาวสวย ขอคุยด้วยนิดนึง
ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมฮะ
ขอฉกไว้หน่อยไหม
คุณได้ครับได้ครับ
ฉกไว้ฉกไว้ค่ะ
โอเคขอสัมภาษณ์นิดหน่อยคุณพอจะรู้ไหมฮะว่าจุดเดือดของน้ำเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่
60 องศาป่ะคะ
น้ำเดือด
100 องศาดิ
ถูกต้องแล้วน้ำเนี่ยเยือกแข็งที่จุดกี่องศาฮะ
-0 องศา
ติดลบ
อ่ะติดลบไปเลยพี่
ติดลบไปเลย ตาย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 ผมถามหน่อยคุณรู้ไหมครับว่าอุณหภูมิร่างกายมนุษย์เรามี
36 องศาค่ะพี่
ยังไม่ทันได้นับ5วิเลย
อุณหภูมิปกติ
36 องศาเป็นคำตอบที่คุณ
ไม่เกิน37 องศาแน่นอนอุณหภูมิ
37 หรือ 36
36 ดีกว่าค่ะ
36 แน่นะ
แน่นอน
36 เป็นคำตอบที่
พี่
37
37
ใจหรือเปล่ามั่นใจเหรอ
แน่ใจเปล่า 37 เป็นคำตอบที่
5 วินาทีตอบเร็ว 1 2 3
6 60 60
ร่างกายมนุษย์นะเฮ้ย
10 10 10 องศา
คำตอบนะครับ10 องศาเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ผิดครับถูกต้อง
ผิดค่ะ ยังไม่ถูกทุยแต่ใกล้เคียงนะ
ถูกต้องครับเรามีของรางวัลมาให้ครับเป็นเสื้อสวยๆครับจาก BLOCK A นะฮะ
หนูไม่รู้เพราะหนูไม่ได้ดูบล็อกเอค่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่ดูบล็อกเออ่ะ
โอ้เลยเป็นงูเลย
วันนี้มางานเนี่ยชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษบ้าง
ชอบคุณสงกรานต์ก็โอเคเนาะ
ชอบอะไรตัวเขา
ชอบความแปลกชอบความแปลก
ชอบเพลงเขาไหม
ก็นิดนึง
คงไม่ทัน
ทันทันทัน
นะ
ชอบโมเดิร์นด็อกค่ะ
คุณชอบอะไรในความเป็นโมเดิร์นด็อกครับ
ความเป็นตัวของตัวเองขึ้นชื่อมาก็แบบทุกคนก็รู้จักเพลงเลยของโมเดิร์นด็อก
การเดอะไวท์ค่ะพี่เขาน่ารักค่ะลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นแพรวๆลูกเล่นแพรวๆ
ชอบ เนี่ยไม่รู้ดิ
แล้วถ้าสมมติว่าให้พี่ป๊อตเนี่ยมาทำอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งคุณคิดว่าอะไรที่พี่ป๊อตทำกับคุณแล้วจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของคุณสูงปี๊ดเลย
คุกเข่าต่อหน้าแล้วก็มอบดอกไม้ให้
ดูเป็นสาวหวานเนอะ
ดูเป็นผู้สิ่งใสๆเป็นหวานนะแก
แค่นั้นจริงเหรอ
กลางสยามสแควร์แล้วขึ้นจอด้วย
ก็มี คุณดูคลิปขอแต่งงานมากไปวะเนี่ย
เริ่มเยอะ
ก็ในชีวิตจริงไม่มีไงก็เลยมโนเอา
อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนั้น
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่สงกรานต์มาทำอะไรกับเราแล้วเราจะรู้สึกว่าอุณหภูมิมันจะพุ่งปี๊ดพุ่ง
จับมือสองข้างอย่างเงี้ยไม่พุ่งเหรอ
จับอะไรวะจับอย่างเงี้ย
จับมืออ่ะ
อ๋อ
ถึงขนาดทำเลยเหรอ แค่มาดมใกล้ๆหูก็พอมั้ง
โอ้ยเสียวแล้วเนี่ย
แค่นั้นก็สยิวกิ้วแล้ว
แค่แบบว่ามาหายใจใกล้ๆหูอะไรอย่างเงี้ยแบบมากระซิบแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นฉันละสิฝันไปเถอะ
แลกวิญญาณกันแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย
Block A Entertain Your Brain
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เอา
เป็นอะไร
ไม่เอาอุตส่าห์คิดคำถามมาทั้งคืนเลยอ่ะ
ทำไม <laughs>
ถามปุ๊บตอบปั๊บอ่ะมันอำมหิตไปแล้วอ่ะ
ก็เพราะว่าไม่ดูบล็อกเอใช่ไหมเลยไม่รู้จะคิดคำถามดีๆมา นี่ไงถือไว้เลยถือไว้ เออ ไม่ได้เรื่องเลยเห็นไหมอีกแล้วคำถามพี่เมย้แบบเบเบตลอด
โอ ยโอ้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 ยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่านะครับนอกเหนือจากเรื่องของคำถามแล้ว
ค่ะ
วันนี้งานเขามันมากๆ
สุดยอดเลยนะคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยนอกจากความมันแล้วเนี่ยยังมีความเซ็กซี่อีกด้วย
โอ้ยตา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 ยโอ
<laughs> พ้อเหอะมันนอนดิ้น <laughs> ค่ะ
ยเต้นกัน นะฮะยังไงก็ตามครับนี่คือคำถามนะซึ่งเราก็ได้รู้นะว่าวัยรุ่นที่นี่ไม่ธรรมดาจริง
อืม ใช่แล้วไม่ใช่แค่มัน
นะฮะตอบ
ไม่ใช่แค่เซ็กซี่ แต่ฉลาดด้วย เออ
โอ้โห like a genius
ถูกต้องจ้ะ
วันนี้เนี่ยเราสองคนก็ได้ทำหน้าที่มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พวกผมไม่ไหวแล้วมัวแต่ถามคนอื่นไม่มีเวลาไปมันของตัวเองเลย
เออ ถูกตอนนี้อยากจะมัน อยากจะ dance อยากจะไปโชว์ความเซ็กซี่บ้าง
เฮ้ย เซ็กซี่แล้วอ่ะเอายังไงก็ตามครับนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเซ็กซี่ข้างในเฮ้ยไม่ใช่ไปมันข้างในดีกว่าในหัวไม่ได้นะ
ไปมันดีกว่า แต่ที่แน่ๆครั้งหน้าอย่าลืมนะ ไปเตรียมคำถามดีๆมา แล้วคุณเองระวังตัวให้ดีว่าเราจะไปถามคำถามคุณหรือเปล่าคุณต้องตอบให้ได้ ถ้าคุณได้ดูบล็อกเอนะจ๊ะเออ
เอาละครับครั้งหน้าจะไปที่ไหนมันที่ไหนติดตามที่นี่ครับกับ Sound Out ครับผมที่นี่ Block A True Vision 54 และ
เอ้าเย่
70 ครับ Entertain Your Brain
ใช่ แล้ว เจอกันค่ะ
ไปทางไหนอะ
ไปนู่น แหมแค่นี้ทำเป็นเมิน
โอ้